ครับมี แฟนๆทวงมาครับว่ามาถึงลอนดอน ให้ถ่ายทอดสด ดู แม่น้ำเทมส์ Big Ben และก็ London Eye ด้วยครับนี่ครับผมมายืนอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เชิญทุกท่านมาร่วมผมจะพาเที่ยว แม่น้ำเทมส์ขณะนี้ครับกลางกรุงลอนดอนครับ แฟนๆบอกว่ามาถึงลอนดอนถ่ายทอดสดให้ดูหน่อยว่าแม่น้ำเทมส์สวยงามขนาดไหน Big Ben สวยงามอย่างไรและก็นี่ London Eye ครับ เช้าวันนี้เวลาที่นี่ประมาณ 7 นาฬิกาเศษๆครับ อากาศหนาวไหมล่ะครับประมาณ 10 องศาที่ดูสิครับดูผมแต่งตัวเลยครับ ก็ยังพอไหวครับสบายๆแต่จะให้ดูสดๆแฟนๆที่ทวงถามมาว่าเนี่ยดูซิว่า Big Ben เป็นยังไงนี่ครับ Big Ben ข้างหน้านั่นและติดกันก็คือตึกรัฐสภา นี่คือ London Eye ใครที่เคยมาลอนดอนก็คงจะจำได้แต่ผมมายืนอยู่จุดนี้ที่สะพานนี้ ข้ามแม่น้ำเทมส์ตรง London Eye ข้างหน้านั่นคือ Big Ben หอนาฬิกาโด่งดังที่สุดของโลกก็ว่าได้ และนั่นคือตึกรัฐสภาครับที่อยู่ติดกันกับ Big Ben นั่น สวยครับ อากาศที่นี่ 10 องศาที่เมืองไทยร้อนนะครับ ก็ ผมกำลังส่งความหนาวเย็นไปให้พวกเราที่กรุงเทพที่เมืองไทยครับ แชร์ด้วยครับใครที่ต้องการที่จะเห็นว่า ลอนดอนเช้าวันนี้ ที่ผมมาออกกำลังกาย วิ่งอยู่ขณะนี้เนี่ยอยากให้ทุกท่านได้ร่วมกันเห็นกับผมด้วยครับ นี่ก็คือสะพาน ข้ามแม่น้ำเทมส์ สวยงามเช้านี้ก็มี Hello, good morning. Are you from London?
I'm sorry?
Are you from here, London?
No, I'm from America, but I live in London.
For America. And I'm doing Facebook Live
Yeah. Oh, brilliant.
to show my fan club members
Yeah.
Big Ben, right?
Big Ben,
Right.
the London Eye.
London Eye.
Yeah.
Uh-huh. Ah.
Parliament right over there.
Parliament, Parliament.
Parliament
Right. Uh-huh.
and the River Thames
Yeah.
on a foggy London morning.
Beautiful. Beautiful day, right?
Yeah, beautiful day in London.
Beautiful day. Where are you from?
Chicago.
Chicago. What are you doing in London?
Yeah. I live in London.
Oh, what do you live there?
I live here.
What do you do?
I work for a company, and now I'm off for a run.
Uh-huh. Thank you. Bye bye.
Enjoy it, mate.
Bye bye. นี่ครับเจอใครก็จะได้ทักทายพูดคุยกันนี่เขาก็ บอกว่าอยู่ที่นี่แหละเป็นคนอเมริกัน นั่นคือตึกเชลนะครับซ้ายมือ คือตึกเชล ที่มีธงอยู่ข้างบน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเลยมานี่คือ ตึกตรงนี้เป็น The County Hall ครับ เป็นตึกโบราณซึ่งเป็นตึกของรัฐบาลท้องถิ่นของลอนดอน ข้างล่างนั้นคือ Jubilee Gardens เป็นสวน Jubilee เลยมานี่คือ London Eye London Eye นี่ก็ นี่แหละชิงช้าสวรรค์ดีๆนี่เองนี่แหละ แต่ว่าเขาก็ทำให้มันตื่นเต้น เรียกมันว่าเป็นตาของลอนดอน เป็นของ British Airways ครับ โดย Architect นี่คือสถาปนิกนี่ชื่อ Mark Barfield เมื่อปี 2000 ลงมานี่คือ The Southern Bank Lion ข้างล่างนะครับ จะเป็นฝั่ง ทางด้านตะวันตก Westminster Bridge Thomas Page ตามมาด้วย The Millbank Tower แต่ก่อนนี้เรียก Vickers Tower ที่เห็นอยู่ ข้างหน้าเนี่ยที่เห็นหมอกคลุมอยู่เล็กน้อย ต่อมานั่นก็คือตึก ที่เห็นเป็นคล้ายๆกับโบสถ์นี่แหละครับ นั่นแหละเรียกว่า Victoria Tower The Speaker's House กับข้างล่างนั่นคือตึกรัฐสภาอันโด่งดังของอังกฤษทีเดียวแหละครับ ตามมานี่ก็จะเป็น Big Ben อย่างที่เห็นกัน นี่คือ บรรยากาศ ริมแม่น้ำที่ สวยงามมากของแม่น้ำเทมส์เช้าวันนี้นะครับฉะนั้นใครที่ติดตามผมสดอยู่ก็ถือว่ามาเที่ยวกับผมแล้วกัน มาเดินดูอากาศ 10 องศาสบายๆของกรุงลอนดอนเช้าวันนี้ นี่คือ สะพานข้ามแม่น้ำเทมส์ คุณจอยฟูบอกเจนีวาอากาศดีแดดจ้าฟ้าแจ่มทีเดียวครับ คุณนวพรที่ทวงผมว่าให้พามาดูบิ๊กเบนเนี่ยนะครับบิ๊กเบนครับบิ๊กเบนครับเห็นนะครับที่อยู่ไกลๆนั่น สวยงามตระการตา อากาศลอนดอนนี่ แบบท้องฟ้า สดใสแดดจ้าอย่างนี้หายากนะครับคนอังกฤษนี่โอ้โหอากาศดีอย่างนี้ต้องออกมาข้างนอกแล้วอยู่ในบ้านได้ยังไง ครับคุณวิโรจน์บอกว่าจะไปดูลอนดอนอายนี่ครับ ที่สิงคโปร์เขาก็มีคล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็มีสิงคโปร์อายหรือเปล่าคุณ SS บอกว่าอยู่ดูที่สเปนชัดเจนดี นี่ ให้ดูความสงบนิ่ง สวยงามของกรุงลอนดอน ลอนดอนรถติดแบบกทมไหมไม่ติดแบบไม่ร้ายแรงเท่ากับกรุงเทพครับลอนดอน ก็มีระบบจราจรที่น่าสนใจผมนั่งแท็กซี่นี่ก็จะมีวิธีหลบหลีกเข้าไปในซอยเล็กซอยน้อยที่ทำให้รถเนี่ย ไม่ติดขัดอย่างในกรุงเทพครับ คุณเกตบอกสวยงามมากตอนนี้ย่างกุ้ง37องศาร้อนมากครับ ก็ เอาถือว่าเอาอากาศเย็นๆของลอนดอนไปแบ่งกันหน่อยแล้วก็แล้วกันนะครับ ใครที่ดูอยู่แชร์ให้เพื่อนๆก็ได้นะครับว่าผมกำลังพาเที่ยวลอนดอน นี่คือแลนด์มาร์คนี่คือจุดสำคัญของลอนดอนเลยแหละ London Eye Big Ben ตึกรัฐสภาที่ตึกรัฐสภาเมื่อวานนี้คึกคักมากนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์เนี่ย ตอบคำถามสสเกี่ยวกับเรื่อง Brexit นี่ดุเดือดมากนะครับ เธอบอกว่านี่นะกำลังเตรียมจะนับถอยหลังแล้วนะเราจะใช้เวลา2 ปีเจรจาเอาอังกฤษออกจาก EU แต่อย่าเรียกว่ามันเป็น divorce นะอย่าเรียกว่ามันเป็นการหย่าร้างกันนะให้เรียกว่าเป็น new partnership ให้เรียกว่าเป็นหุ้นส่วนใหม่ ไม่ใช่เป็นการหย่าร้างหย่าร้างนี่มันมีความหมายทางลบแต่นี่เรากำลังปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ตรงตึกรัฐสภา มาที่ลอนดอนเนี่ยใครๆก็ต้องมาดู ตึกรัฐสภาที่เป็นแม่แบบแห่งประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่ นี่ครับบอกอีกด้านหนึ่งของสะพานข้ามแม่น้ำเทมส์รถไฟที่วิ่ง ที่จะเห็น ว่าผู้คนเช้าวันนี้ก็แน่นอนเป็นวันทำงาน ผมก็หลบออกมาเพื่อจะมาเดินดูและเพื่อจะมา ทำ Facebook Live ให้กับผู้ที่ติดตามว่ามาลอนดอนทั้งทีเนี่ยมันต้องเห็นภาพอย่างนี้ คุณรินเดนมาร์กหนาวหนาวร้อนร้อนมันกำลังจะเข้าซัมเมอร์ครับนี่ ช่วยแชร์ใครที่ต้องการที่จะให้เพื่อนๆที่ตอนนี้จะทำอะไรอยู่ก็ตามแต่บอก คุณสุทธิชัยก็กำลังพาเที่ยวลอนดอนก็กำลังไปวิ่งออกกำลังกายเขาอยากให้เราเห็นภาพเหมือนกันฉะนั้นมาออก กำลังกายพร้อมกับผมนะครับ ว่าบรรยากาศแม่น้ำเทมส์ ที่ นิ่งสงบ แล้วก็ดูก็ สีก็ไม่ได้สดใสอะไรนะครับแต่ว่าภาพรวมดูแล้วมันก็ดู มีการบริหารเมืองกันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพคนอังกฤษเขาเป็นนักประชาธิปไตยนะครับ เวลาเขาเสียภาษีแล้วเนี่ยเขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาจะบ่นก็จะวิจารณ์ต่างๆนานานี่เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมเลยครับ นี่ครับ นิ่งสงบ ก็จะมีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งกันอย่างตลอดเวลา ลอนดอนแน่นอนเป็นมุมที่ผมให้ดูสวยงาม มีความเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่แต่ว่าหลายมุมของลอนดอนที่ผมเดินสำรวจก็มีครับคน homeless คนไร้ที่อยู่อาศัยก็ เห็น อยู่หลายๆมุมของเมืองเช่นเดียวกัน ขยะก็มีเพราะว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีการทิ้งขยะทิ้งขวดเหล้าขวดเบียร์ ขวดน้ำอยู่เป็นจุดๆเช่นเดียวกันครับ แต่เขาก็พยายามที่จะกวาดให้มันสะอาดตั้งแต่เช้า จรดเย็น ลอนดอนนี่ประชากรเฉพาะตัวเขาเองก็ ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านคนนะครับไม่นับนักท่องเที่ยวคนที่ทำมาหากิน เข้าเข้าออกออกลอนดอนนี่ ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า 30-40 ล้านคน ฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการบริหาร แต่ว่าบางส่วนบางมุมของลอนดอนเช่นโซโห ส่วนเก่า ส่วนที่ไม่ใช่ในย่านที่อยู่อาศัยหรือว่าย่านที่ทำงานนี่ก็จะเห็นภาพที่มีขยะมูลฝอย มีความไม่เป็นระเบียบอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างในลอนดอนนี่จะดีเลิศประเสริฐศรีไปทั้งหมด แต่ว่าความเป็นลอนดอนเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจมากมายหลายอย่างกิจกรรมที่เกิดขึ้นมา โดยเฉพาะตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวที่จะถอยออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยก็ต้องทำอะไรเยอะเลยครับ เพื่อให้คนอังกฤษได้มั่นใจว่าเป็นก้าวย่างที่ถูกต้อง ไม่ใช่เป็นการถดถอย และไม่ใช่เป็นการทำให้เกิดปัญหาสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มีความรู้สึกว่าต้องการใช้ชีวิตอยู่เป็นส่วนหนึ่งของคนยุโรป ผมเจอบางคนเนี่ยเขาบอกว่า I'm not a British citizen, I'm a European บอกว่าเนี่ยฉันไม่ใช่เป็นคนอังกฤษ ฉันเป็นชาวยุโรป เพราะเขามีความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยเกิดมาในอังกฤษก็จริง แต่ว่าเขาจะใช้ชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของยุโรป ให้ทุกๆคนเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน มีสิทธิ์ไปมาหาสู่ทำมาค้าขายทำมาหากินในหลายๆประเทศในยุโรปไปด้วยนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่มาลอนดอนพูดจากับ ผมก็คุยกันตั้งแต่คนแจกหนังสือพิมพ์ข้างถนนไปจนมหาเศรษฐี ชาวยิวที่มีภัตตาคารอาหารไทยถึง 16 ร้าน สัมภาษณ์ทั้งคนเดินถนน สัมภาษณ์ทั้งนักวิชาการพูดคุยครับ เพื่อจะได้ภาพที่ชัดเจน คุณวรีทิพย์ถามว่าค่าครองชีพลอนดอนสูงไหม ข้าวหนึ่งมื้อประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็แล้วแต่ครับ สมมติว่าเรากินข้างถนนก็ได้ มื้อหนึ่งก็แพงกว่ากรุงเทพสัก 30-40%แต่ว่าแน่นอนครับ เมืองใหญ่ๆอย่างลอนดอนนี่ถ้าแพงก็แพงหูฉี่เลยครับ ถ้าไปที่ไชน่าทาวน์กินอาหารมื้อหนึ่งเพื่อน 2-3 คนนี่ก็1,000 กว่าบาท ใกล้ๆ 2,000 บาทต้องเตรียมเอาไว้ละครับ แต่ว่าไปแล้วในกรุงเทพในบางร้านก็ราคาใกล้ๆกันแถวนั้นเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าลอนดอนเนี่ยเป็นเมืองที่ค่าครองชีพปกติก็สูงอยู่แล้ว เงินปอนด์นี่ก็ 40 กว่าบาท ฉะนั้นก็เราแลกมาแล้วก็ขาดทุนอยู่แล้วครับ ค่าครองชีพที่นี่จึงต้องถือว่าสูงกว่าเมืองไทยเราไม่ต่ำกว่า 20-30% ครับ นี่คือเช้าวันนี้ครับ ผมพามาถ่ายทอดสด Facebook Live กรุงลอนดอนนะครับ หวังว่าทุกท่านได้รับความสุขพร้อมๆกับผมในการมาสำรวจตรวจสอบ สัมภาษณ์ทำรายการ ออกทีวีออก Facebook Live เขียนคอลัมน์เพื่อจะนำเอาข้อมูลความรู้ที่ผมได้มาจากการเดินทางท่องเที่ยวแบ่งปันกับทุกๆท่านครับ London Eye ขอบคุณ เปิดโลกทัศน์ที่เยี่ยมยอดค่ะคุณสุทธิชัยขอบคุณนะครับคุณนก คุณรินนอร์เวย์ค่าครองชีพจะแพงสุดๆในความคิด <laughs> ใช่เพราะว่าที่สแกนดิเนเวียนี่นะครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็น เรื่องของการสวัสดิการสังคมหมดคุณเสียภาษีแพง และขณะเดียวกันค่าครองชีพก็แพงแต่ว่ารัฐเขาดูแลคุณตลอดตั้งแต่เกิดจนตาย ได้เวลาแล้วนะครับช่วยกันแชร์ต่อไปคนดูย้อนหลังได้ครับ สุทธิชัย Live from London สวัสดีครับสุทธิชัย Live from London สวัสดียอดเยี่ยมขอให้มีความสุขในการทำงานครับ สวัสดีครับ